เราไหว้พระพร้อมกันนะคะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ หันธรรมยังพุทธัสสะภควโตปุพพาคณมะกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อัมหจริยาเมโพตีโห
ปาสาธิเกนะสัมปาเทถะ
อามะโพ
สาธุให้ทุกท่านมีปัญญาทรงจำด้วยกันทุกท่านนะคะ วันอาทิตย์ที่ 11 เดือนเมษายน 2564 วันนี้มาเรียนเรื่อง นามรูป ปัจจยาสรายตนังนะคะ เรื่องใหม่แล้วนะ นามรูปปัจจยาสลายตนังบนกระดานนะฮะ บาลีบนนี้นะนี่นะ อายตนะมุ่งหมายเอาอายตนะภายในคืออัจฉติกายตนะหก มีจักขายตนะ โสตายตนะคานายตนะ ชิวหายตนะกายายตนะ มนายตนะ นะคะอันนี้นะภาษาตรงนี้นะคะภาษาบาลีตรงนี้นะ อายตนะ ทั้งหกก็คืออัจฉติกายตนะหกย่อมปรากฏเกิดขึ้นนี่สัมภวตินี่นะตินี่คือย่อมปรากฏเกิดขึ้นทีนี้นะ เพราะอาศัยก็คือนามรูปะ นี่นะอาศัยอะไรอาศัยนามอาศัยรูปนี่นะ ตามนี้นะคะคุณช่อใจดูก่อนนะเดี๋ยวค่อยจดนะคะ อาศัยนามอาศัยรูปปัจจยาเป็นเหตุ แต่ถ้าแปลก็คือว่า นามรูปะปัจจยาสฬายตนํ สมฺภวติ สฬายตนะนะ ย่อมปรากฏเกิดขึ้นเพราะอาศัยนามรูปเป็นเหตุอย่างนี้นะคะ ทันไหมคะ ก็คือนามกับรูปเนี่ยเป็นเหตุให้ อายตนะเกิดอายตนะเป็นผลอย่างนี้นะอายตนะเป็นผล นะ ทีนี้ก็แยกออกมาอีกนี่นะนามในที่นี้ก็คือเจตสิก35นะคะเจตสิก35ที่ประกอบ อยู่ในโลกิยะวิปากจิต32ทีนี้เราก็ต้องย้อนไปอีกนิดนึง โลกิยะวิปากจิต32นี่มาได้อย่างไร ใช่ไหมคะเอาตรงนี้อีกทีหนึ่งนะ โลกิยะวิปากจิต32มีอะไรบ้างก่อน คือมี อกุศล วิปากจิต7ใช่ไหมคะอกุศลวิปากจิต7นะ อเหตุกะกุศลวิปากจิต8เท่าไหร่ละคะ15นะ ใครที่ชำนาญตัวเลข <laughs> ตอนนี้เรียนคณิตศาสตร์ <laughs> ไล่ลงมาที่เป็นวิบากก็คือมหาวิปากจิต8นะบวกกันเข้าไปนะรูปวิปากจิต5ใช่ไหมคะได้เท่าไหร่ละ28แล้วนะ ขาดอีก4ใช่ไหมคะ อรูปวิปากจิต4 15 8 5 4คุณชอบใจ ได้แล้วคุณชอบใจตั้งมั่นมากนะ <laughs> คุณจันฉายทันนะ จันวาสนาทันนะคะ จันวาสนาอยู่ไหน อ๋ออยู่ทางนี้นะ <laughs> คุณนุชทันไหมคะทันนะ